พวกผมจะรอเต็มเลยล้อมเต็มเลยผมก็แค่แบบเฮ้ยจานเป็นไรเฮ้ยเป็นไรเป็นไรเงี้ยผมก็งัดเลยปั้งแล้วผมก็แทง
กี่รูก็แทงมากี่รู
2 ครั้ง 3 ครั้งเลยมั้ง
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ ฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวการอัปเดตทางช่องเรานะฮะกดลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่สำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่พิเศษสุดๆ ผมว่าดีใจมากๆนะครับที่ได้ทำ EP นี้เกิดขึ้นมาได้นะแขกรับเชิญของเรา 2 คนในวันนี้นะทุกคนต้องดูไปแล้วนะว่าเขามีเรื่องราว และเผอิญว่า 2 คนในวันนี้นะอยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน และเป็นคนที่ลงไม้ลงมือและแทงกันด้วย พอออกมาข้างนอกแล้ว แผลที่เราเคยสร้างกันไว้ข้างใน เคยลบเคยตีกันเคยแทงกันข้างใน มันจะจบหรือไม่จบวันนี้แน่นอนครับ เราอยู่กับแขกรับเชิญของเราด้านขวาของผมก็คือตุ๊ดอาปาเช่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ด้านซ้ายของเราก็คือพี่อ้นนะสุดจะทนคนปทุมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ผมเหงื่อแตกเลยนะเหงื่อแตกตรงนี้ว่าบรรยากาศก่อนหน้าที่เราจะมานั่ง ผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าถ้าเจอกันแล้ว อีกคนก็บอกว่าจบ อีกคนก็บอกว่าไม่มีอะไร แต่คนเรานะคือไม่แน่นอน ขนาดผมเนี่ยเคยอยู่ข้างในเราก็ไม่รู้นะถึงเวลาจริงๆแล้วถ้ามาพบกันซึ่งหน้าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่ะทุกคนรู้แล้วนะครับว่า2คนนี้นะก็ออกไปใน EP ของแต่ละคนในช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะมานั่งกันใน EP นี้เพราะว่า2คนนี้เคยเกิดการตีกัน ถึงขนาดว่าเลือดตกยางออก ทีนี้เราไปย้อนกลับเรื่องราวหน่อย ในประเด็นเรื่องนั้นนะเรามาดูกันว่าวันนั้นนะเหตุการณ์วันนั้นเกิดอะไรกันขึ้น มันถึงได้มีการปะทะกันลงมาหาตุ๊ดอาปาเช่ก่อนเรื่องเกิดนะที่เรือนจำสิงห์บุรี
วิ่งไปว่าอ้นกับเจก็วิ่งมาตรงสนามจากเวทีมวยวิ่งมาตรงสนามบอลหน้าร้านค้าผมก็บอกมึงเข้ามาดิไอ้สัตว์ใครก็ได้พวกมึงอ่ะผมก็ถอยหลังออกถอยหลังออก
ครับ นะฮะ
เจ้าที่ก็เรียกเข้าไปสอบตีก่อนแล้วก็เรียกเข้าไปสอบโดนชุดใหญ่ปิดกล่องว่าสาเหตุอะไรผมก็เล่าให้เขาฟังว่าเรื่องจากน้องเรื่องอะไรออกลูกนี้จบแล้วผมก็โดนตีแตกอ่ะหัว
ครับ หัวแตกเลย
แตกแล้วให้มาล้างเลือดแล้วอ้วกด้วยเมาใส่ตัวเสร็จเปลี่ยนกำลังเปลี่ยนเกงเพราะเปียกหมดเลยอะกำลังนั่งยองๆอะผมไม่รู้นะว่าไอ้อ้นหรือไอ้เจมเป็นคนเตะหลังผมเดินมา6
ครับ ครับ
คนเพราะเด็กในบ้านผมเข้ากองกันหมดแล้วจะแทงคอผมเนี่ยแหละ
อืม
อ้นเป็นคนแทง
ครับ
เอาลูกคุณปัดผมเอาขาถีบไงทะลุขา3 แผลก็ไปเย็บ
อือฮึ ตอนนั้นที่เรือนจำสิงห์บุรีใครเข้าไปอยู่ก่อน
ผม
ตุ๊ดอาปาเช่ไปอยู่ก่อนในปีพ.ศ.
50
แล้วอ้น
น่าจะเป็น53 52 53ประมาณนี้
53 ประมาณ52 53ต่างกันประมาณ 2 ปีถึง3
52 53
ปีนะตุ๊ดนี่ย้ายไปสิงห์บุรีนี่คือย้ายไปจากเรือนจำ
52
สามโคก
สามโคกอ้นย้ายไปจากเรือนจำตุ๊ดอาปาเช่เดิมทีแล้วเป็นคน
ลพบุรี
สมุทรปราการสป
ถ้าพูดกันในบ้านข้างในนะคือบ้านสป
ฮะ
อ้น
บ้านปทุม
บ้านปทุมนะอ่ะทีนี้เข้าไปตอนนั้นตุ๊ดอาปาเช่อยู่ในบ้านสมุทรปราการเองไหมหรือว่าอยู่ในบ้านอื่นอยู่กับพวกอื่น
อยู่ในบ้านสมุทรปราการก่อนแล้วก็มีเด็กพื้นที่ก็มาอยู่รวมกัน
พออยู่ไปอยู่มาก็ไปอยู่รวมกับเด็กพื้นที่
ใช่
พออ้นย้ายไปปุ๊บทีนี้เข้าไปเนี่ยตอนนั้นมีบ้านปทุมมารับไหมฮะ
ผมอยู่บ้านต่างจังหวัดนะผมอยู่พวกบอยตากอนจันยุ่ง
ครับ
ครับที่เขามารับผมแล้วตอนนั้นนะเพราะผมก็มีพวกที่ย้ายจากอยุธยามาเงี้ยจากอยุธยาเรือนจำกลางมารับผมเพราะผมไปคนเดียวไม่รู้จักใครเลยแล้วก็โดนใบสั่งมาจากลพบุรีตอนนั้นครับผม
ครับ ซึ่งตอนนั้นอ้นย้ายมาจารย์ตุ๊ดนี่คือเห็นเลยฮะย้ายมาคนเดียวถูกไหม
แต่ยังไม่รู้จักกัน
ตอนเห็นวันแรกคือตอนแรกตอนยังไม่มีเรื่องมีราวกันคือตอนเห็นวันแรกนี่เห็นอ้นแล้วรู้สึกไงตอนนั้น
เฉยๆครับเห็นมากี่ชุดที่สิงห์บุรีก็มีเรื่องผมก็โดนปิด
แล้วตอนนั้นที่อ้นย้ายไปนี่ข่าวเข้าหูนี่คือว่ามีไหมมีคนสั่งเก็บอ้นมีอ้นเหมือนจะโดนปิด
ใช่ ไม่มีครับผมไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้
เพราะอะไรไม่ค่อยรู้ตอนนั้นทำอะไรอยู่
ก็ผม
ก็คือเที่ยวเล่นไปตามชีวิตประจำวันของเราที่ใช้ไป
<laughs> ใช่ใช่ใช่ฮะใช่ก็เคยคุยกับอ้นถามว่ารู้จักไอ้ยันไหมสปอะไรตอนอยู่หันตาอะไรเงี้ย
คือหลังจากที่อ้นย้ายไปนานยังฮะที่คุยกัน
ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้มั้ง
ก็คือคุยกันครั้งแรกคืออาทิตย์หนึ่ง
นั่งกินเตี๋ยว ใช่นั่งกินเตี๋ยวหน้าแดนมั้ง
ใครไปถามใครก่อน
ผมถาม
แล้วอ้นตอบไปว่า
ว่าเคยเจอผมเคยเจอเขาย้ายมาจากวัยหนุ่มอยุธยา
คนชื่อยันนะ
ใช่มีมากับดอนคิงกับสายยัน
ครับ ครับ
ย้ายมาวันเสาร์อาทิตย์นี่แหละคือตีนมาจากฝั่งนู้นย้ายเข้ามาหันตา ผมก็เลยรู้จัก
แล้ววันแรกที่เขาเดินเข้ามาทักเราคุยกับเราแบบนี้เป็นไงฮะเรามองว่าลักษณะว่าคนคนนี้ในอนาคตจะมีเรื่องกับเราไหมในมองนะตอนนั้น
ผมไม่รู้ผมว่าเฉยๆนะคือว่าผมก็ไม่ได้อะไรก็เฉยๆอ่ะ
ครับ ทีนี้จับพลัดจับผลูกันได้ยังไงก่อนที่เราจะมีเรื่องกันเราอยู่อ้นอยู่มาทั้งหมดกี่ปีกี่เดือนในเรือนจำสิงห์บุรี
ไปหลายรอบ
อ้นลงเข้าไปเนี่ย
แต่นั้นในที่เจอ
ที่เจอครั้งแรกคือรอบแรกที่เข้าไปสิงห์บุรี
ตัวแรกคือรอบแรก ที่ย้ายไปสิงห์บุรีครั้งแรกเลย
ที่บอกอย่างนี้คือว่า EP อ้นปทุมเนี่ยคือเขาเข้าไปสิงห์บุรีทั้งหมด
หลายครั้งนะบางทีเยอะมาก
หลายรอบถูกไหม
หลายรอบ
หลายรอบมาก
วน เรือนจำวนเรือนจำเดี๋ยวก็ไปลงเดี๋ยวก็ไปลงถูกไหมฮะแล้วสุดท้ายแล้วไปมีเรื่องกันนี่คือในรอบที่อ้น
ใช่ ใช่
มาที่
รอบสุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้ายนะ
รอบสุดท้ายที่อยู่แล้ว
แล้วก่อนหน้ารอบสุดท้ายที่ก่อนที่จะมีเรื่องกันครั้งใหญ่เนี่ยก่อนหน้านี้เราเคยมีกระทบกระทั่งมีปากเสียงกันไหม
ไม่มี
ไม่เคยมีปะทะเลยนะ
คือตอนนั้นตุ๊ดอาปาเช่เนี่ยมาอย่างเพราะว่ามันมี
ตุ๊ดอาปาเช่นี่อยู่สิงห์บุรีนานมาก
อ๋อก็แสดงว่า
ตุ๊ดอาปาเช่นี่เจอมาตลอดเห็นกันมาตลอด
ตั้งแต่รอบแรกยันรอบ
แต่ไม่เคยมีปัญหากันแบบว่าซึ่งหน้าเจอตั้งแต่ผมย้ายไปครั้งแรกจนวันที่ผมมีเรื่องกับเขานะ ไม่เคยปะทะกันไม่เคยพ่นใส่กันด้วยคือว่าเหมือนแบบอยู่คนละทางอ่ะคุยถ้าไม่คุยเลยคือว่าก็อยู่ต่างคนต่างอยู่ไม่เคยคุยก็ไม่เคยปะทะไม่เคยมีเรื่องต้องปะทะกันเลยจริงๆ
แล้วจนสุดท้ายก็มารอบสุดท้ายในปีพ.ศ.
ใช่
57อ่ะ
57
สุดท้ายแล้วเกิดเหตุจนได้ต้นเหตุนี่เริ่มจากใครขอให้ใครเล่าก่อนนี้ฮะต้นเหตุ
ให้หน้าลายหน้าเล่าก่อนดีกว่า
จากตุ๊กก่อน คือต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวนะฮะใจเย็นนะคือผมต้องนั่งกั้นกลางนะฮะคือความสนิทสนมนะในการเรียกกันนะนิกเนมนะถูกไหมตอนอยู่ในคุกก็เรียกกันแบบนี้ถูกไหมฮะ
ใช่
จารย์ตุ๊ดเรียกเขาว่า
อ้น
นี่เรียกหน้าลาย
ผมว่าผมเรียกอาจารย์หน้าลายมั่ง
อ๋อ
เรียกอย่างเงี้ยอาจารย์มั่งหน้าลายมั่ง
เริ่มจากจารย์ตุ๊ดก่อนมันมาจากเรื่องอะไร
เรื่องน้องไอ้แจ็คอ่ะบ่อยแจ็คบ่อยทิ้งนะบอกไอ้เหี้ยอย่าไปเล่นกับมันอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะบอกไอ้เหี้ย
ครับ แจ็คนี่คือใคร
มึงก็อยู่กับไอ้อ้น
เขาอยู่กับผมเด็กที่ผมบอกว่าเขาไม่มีญาติไงที่ว่าเขาจะรับจ้างเข้าแถวซื้อของตอนกลางวันงี้ไงใช่เพื่อว่าจะได้ยอดคนละ10 บาท10 บาทเพื่อจะมีเงินมากินมาเงินมาใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยไงแล้วเขาก็เรียกเราพ่อพ่อ
และคือคนที่แจ็คเนี่ย
มาเล่นอะไรอย่างเงี้ยแหละแบบน่าใช่
มาเล่นสนิทสนมกับน้องเราถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ผมก็หึงอะไรเงี้ยแบบไม่ชอบแบบเล่นผมก็ไปบอกกันนะคุยก่อนทีแรก
แต่จริงๆแล้วนะบอกให้ว่าแจ็คกับน้องเขาเนี่ยรู้จักกันแต่ข้างนอก
ตอนนั้นก็บอกว่าจารย์ตุ๊ดเนี่ยไม่รู้เรื่องว่าเด็กสองคนนี้รู้จักกันมาตั้งแต่นอกถูกไหมฮะแต่ความไม่รู้หรอกคือมีคนมาบอกเรา
ไม่รู้หรอก ใช่บอกเล่นไม่ดีเลยอะไรเงี้ยอาจารย์ตุ๊ดมองโบ
คนที่มาพูดกับเรานะ
บอกเฮ้ยเดี๋ยวกูไปพูดเองเนี่ยก็เฉยๆยันแบบต้มเหล้ากินกันแล้วมีของมงของเมาอะไรเงี้ย
ครับ
ก็พูดกันอีกไอ้เชี่ยกูก็เดี๋ยวกูคนเดียวไม่บอกใครดีกว่าฮะ
ก็จะบอกว่าลักษณะคำพูดเนี่ยมาพูดเข้าหูเราอยู่ตลอดเวลาก็คือว่าหลายครั้งหลายคราว
ครับ ใช่ใช่
กับการที่คนชื่อแจ็คเนี่ยมาเล่น
แต่เรา ไปคุยกับไอ้แจ็คครั้งหนึ่งแล้วอ่ะ
และเราไม่เคยถามนอกเหนือจากนี้เลยใช่ไหมว่าเองเป็นอะไรกันวะเองมาเล่นเองเป็นเพื่อนกันวะเองมาเล่นกันไม่ได้ถามเลยแล้วยังไงต่อ
ไม่ได้ถาม ไม่ได้ถาม ก็วันนั้นมียาเข้ามาด้วยในห้าแล้วก็ต้มเหล้ากินกันเมา นอนงานนอนคิดไอ้เหี้ยเอาไงดีวะไอ้ลงไปไก่แจ็คดีกว่าอะไรเงี้ย ได้จบ
อ่ะทีนี้ย้อนมากับคุณอ้นมั่งหลังจากที่แจ็คเนี่ยเขาได้คุยเหมือนตุ๊ดเนี่ยได้เตือนอะไรบางอย่างแจ็คมาเนี่ยแล้วแจ็คเคยมาเล่าอะไรให้อ้นปทุมฟังไหม
ก็เคยกับมันบอกว่าผมกับเด็กคนนี้เป็นเพื่อนกันบอกก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้อะไรมันเราไม่คิดว่าจะมีอะไรจริงๆก็คือว่าคนเป็นเพื่อนกันอ่ะมันรู้จักตั้งแต่ข้างนอกมาแล้วไงเราก็ปล่อยเพราะจริงแล้วผมมาย้ายไปที่หลังเขาแจ็คมันอยู่ก่อนผม
ครับ
ผมก็คือว่ามันรู้จักคนมากกว่าผมอีกอะผมก็ปล่อยมันธรรมดามันก็เดินมันทุกวันอยู่แล้วอย่างนี้ไงผมก็ไม่ได้อะไร เราก็ไม่ได้ใส่ใจแล้วก็ปล่อยไป
ก็ไม่คิดด้วยว่าจะเรื่องมันจะบานปลายอะไรด้วยถูกไหม
ใช่ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องบานปลายใหญ่ขนาดนี้ไง
แจ็คเนี่ยเดิมทีแล้วเขาเป็นคนนิสัยแบบไหนฮะ
เหมือนจะเต็มไม่เต็มนะเหมือนจะแบบเหมือนจะเต็มเหมือนจะดูเรื่องบางทีก็ไม่รู้เรื่องนะเป็นอย่างนี้นะก็ไม่เรียกผมพ่อคิดดูดิ พ่อมันไปยิงเข้าแถวให้ผมมีต้องตอนนั้นผมแย่นะ
ครับ
ก็มีต้องมีนมมีขนมทุกวันนะขึ้นห้องขังก็ต้องมานั่งนวดอย่างเงี้ยเรียกพ่อพ่อพ่อเอาแล้วแต่มึงอยากก็เรียกก็เรียกไป
แต่เราไม่ต้องการให้เรียกหรอก
ไม่ต้องการหรอก
เนี่ยนะอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมอ้นถึงรักบุคคลคนนี้
ใช่
โดยที่ไม่ได้มีความเป็นแถวบ้านกัน
ไม่ใช่
ไม่ได้มีความเป็นคนเคยรู้จักกันมาก่อนด้วยถูกไหมฮะ
ใช่เพราะแจ็คเป็นคนสิงห์บุรีนะ
ทีนี้ในมุมของอ้นคือมองเขาก็เป็นคนที่น่าสงสารคนหนึ่งที่
ใช่
แล้วก็เป็นคนดีคนหนึ่งที่คอยช่วยเหลือเรา
ใช่ ใช่
ทีนี้ในมุมกลับกันจารย์ตุ๊ดล่ะมองคนชื่อแจ็คคนนั้นน่ะในสายตาจารย์ตุ๊ดที่ตอนที่ยังไม่เมานะมองว่าคนคนนี้เป็นยังไงนิสัย
ดูไม่ออกเขามันต้องยังไงไม่รู้หงหางบางทีก็ติดตลกติดแบบบางทีเดาใจไม่ออกก็ไม่ค่อยสนิทกันดูเป็นคนขยันนะรับจ้างทำนู่นนี่
ก็เหมือนนะว่าจารย์ตุ๊ดก็มองว่ามันไม่น่ามีพิษมีภัยไม่น่าเป็นอย่างที่มีคนมาบอกเราหรอกถูกไหม
ใช่ ใช่เรา ใช่ทีแรกก็ไม่อะไรแค่ไปบอกเขาเราก็คุยกับเขาแล้ว
แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะก็คือผลมาจากว่ารับยาเมาเข้าไปด้วย
ใช่ ทำนั่นแหละ
ถูกไหมฮะพอรับยาเมาเกิดขึ้นปุ๊บจารย์ตุ๊ดทำไงต่อ
ใช่ ประมาณตอนเที่ยงมั้งแต่มีคนพูดตอนตั้งแต่ตอน4 โมงเช้าแล้วเหมือนกับเห็นเราเมาด้วยเปล่าก็ไม่รู้นะ
ครับ
เขาเขย่าเขาบอกเดี๋ยวกูมีอะไรกูจัดการกูเองอ่ะบอกกูไม่ให้ใครเดือดร้อนหรอกอะไรเงี้ยใช่ไหมเอ้ยมีอะไรบอกมีอะไรบอกไม่บอกหรอกเรื่องน้องก็มีอะไรมีคนเดียวดีกว่าอะไรเงี้ยคิด
ครับก็คือน้องเราเองนะมีอะไรก็เราก็ไปคนเดียวดีกว่า
ใช่ ใช่ใช่
ไม่ต้องให้ใครมาเดือดร้อน
แล้ว ทะเลาะกับน้องด้วยทะเลาะกันมาหลายวันแล้วแต่เราล้อเลี้ยงมันจิโก้แหละก็เลยเมาก็เลยเกิดเรื่อง
ยังไงฮะขอเล่ารายละเอียดนิดนึงในตอนเกิดเรื่องตอนนั้น
ก็ไม่ได้บอกใครไม่กล้าบอกใคร
ครับ
ว่าจะมีเรื่องมีอะไรก็บอกแค่เด็กในบ้านที่ใกล้ตัวเราสุดบอกว่าไปเอาเหล็กให้หน่อย มันก็ถามเอามาทำไมบอกกูติดตัวไว้แค่กูเมา
ครับผมแล้วคนชื่อแจ็คนี่เขาอยู่ไหนตอนนั้น
หน้าร้านค้า
อยู่หน้าร้านค้าซึ่งก็เหมือนว่ามารอที่จะทำหน้าที่ของเขาก็คือต่อคิวรับจ้างซื้อของถูกไหมฮะ
แต่ยังไม่ซื้อของ ใช่ใช่
ทีนี้
ผมก็เดินมาจากกองงานแหละผมก็เรียกแจ็คไม่จบใช่ไหมอะไรเงี้ยผมแค่นั้นผมก็แทง
ครับ เข้าที่
แถวตัวเนี่ยมั้งครับ
ดอกแรกเลยนะเข้าแถวตัวเลยโดยที่
ใช่ครับ ติดกระเป๋าสะพายแทงไป2-3 ทีมั้งเข้าทีที่สองมั้งครับ
เข้าทีที่สองแล้วทีที่สาม
เข้า
เข้า
ทีแรกไม่เข้าหรอก
ถ้ากลับว่าโดนมันเนี่ยคือสองที
สองทีเจ้าที่มารับเหตุหน้าร้านค้าตรงถนนนะให้ผมนอนลงไอ้อ้นวิ่งมาก่อนมั้งกับเจมส์ใช่
มันตะโกนแจ๊บตะโกน
ตะโกนเออ
อันนี้มุมของอ้นบ้างวันเกิดเหตุอยู่ที่ไหนเราตัวอ้นอยู่
คน
ผมว่า
ที่ไหน
ตอนนั้นผมไม่ต้องเข้างานผมจะนอนอยู่ตรงจะมีศาลาผมศาลานอนไงผมจะนอนอยู่งั้นไงทุกวันผมจะนอนอยู่งั้นไงแจ็ควิ่งไปเลยพ่อพ่อผมโดนแทงแล้วนั้นน่ะจะมียังมีเจ้าที่หน้าลายเดินตามแจ็คมาแต่แจ็คบอกพ่อผมโดนแทงใครแทงมึงตุ๊ดตุ๊ดจันตุ๊ด ผมว่าเอ้าแทงเรื่องอะไรเราแต่มันก็มึงเข้าไม่รู้กันเลยหน้าฝ่าย
คือวิ่งมาเนี่ยพร้อมเอามือจับแผลไปแล้วถูกไหม
จับมาแล้ว จ้ะ ผมว่าผมก็เดินไปจานเรื่องอะไรกันเขา
มือเปล่าเราเดินไปมือเปล่า
มือเปล่าเขาเมาไงเขาจะแทงผมบอกจานอะไรใจเย็นนี่ค่อยๆคุยกันผมก็แต่ผมรู้แล้วว่าน้องไอ้แจ็คไอ้โดนเขาเดินเข้าหน้าแดนไปแล้วแล้วแป๊บหนึ่งก็เจ้าที่ก็มาเอาตุ๊ดไปหน้าแดนใช่แล้วไอ้แจ็คก็เดินสวนมาผมก็บอกว่ามึงไปรอมันเลยเดี๋ยวกูส่งตามไปเลย
ก็หมายถึงก็คือว่าจะส่งตุ๊ดน่ะตามไปพบ
ใช่ ใช่ออกโรงพยาบาลนอกมั้งวันนั้นนะแจ็คออกโรงพยาบาลนอกเลย
ตามไปติด
มัน
เพราะมันน่าจะเข้
อุ้ย
ปอด
าปอด
แล้วหลังจากนั้นก็ไปโดนทำโทษก็เดินโดนทำโทษชุดใหญ่เลยใช่ไหมฮะ
ไอ้ตรงนั้นผมไม่ได้ดูเลยนะผมไม่ได้ใส่ใจผมใช่
ตรงหน้าร้านค้าอีก
ครับผม
ผมไม่ได้ดูเลย
หลังจากที่อ้นลั่นคำพูดไปงั้นคือแล้วอ้นไปไหนต่อ
ผมก็นั่งใช่ไหมใส่หนังยางก็
รองเท้าผ้าใบดันยาง
ใช่ เอาเชือกผูกตวน
ครับ
แล้วก็ให้น้องผมต้องมาเหล็กพี่หน่อยผมไม่บอกเลยนะเจมส์ก๊อฟไม่มีใครรู้นะ
ครับ
ผมก็ไม่บอกผมก็อยู่เฉยๆก็ไปเอาเหล็กผมก็เหน็บผมก็นอนมันก็นั่งใช่ไหมน้องผมไอ้ต้อมมันนั่งผมก็นอนตักมาไพ่หน้าปิดหน้าเพราะผมรู้ว่าตุ๊ดมันเมาใช่ไหมเดี๋ยวต้องออกมาเหมือนคนมันจะมีเหตุด้วยกันอ่ะคือว่าเดี๋ยวมันออกมาบอกมึงดูมันออกมาเมื่อไหร่ผมก็นอนอยู่พักนึงมั้งมันก็สะกิดตุ๊ดออกมาแล้วออกมาอ้วก
ครับ ออกมาอ้วกนี่คือ
อยู่ที่แค่กินแล้ว
โดนตีอ้วกหรือว่าไง
เมาด้วยโดนตีด้วย
อันนี้
ผมเห็นใช่ไหมผมเห็นปุ๊บว่าผมก็เดินไปเนี่ยผมก็เดินไปคนเดียวไม่บอกผมไม่บอกใครเลยเจมส์ก๊อฟไม่มีใครรู้เลยผมเดินไปคนเดียวผมก็เดินไปแต่พวกนั้นมันรู้อยู่แล้วไงผมก็เดินตามไปพวกผมจะรอเต็มเลยล้อมเต็มเลยผมก็แค่ก็แบบเฮ้ยจานเป็นไรเฮ้ยเป็นไรเป็นไรเงี้ยผมก็งัดเลยปั้งแล้วผมก็แทง
กี่รูก็แทงมากี่รู
2 ครั้ง 3 ครั้งเลยมั้ง
ตอนนั้นตุ๊ดรู้ตัวไหมฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหม
รู้ตอนเอาขายัน
คือครั้งแรกก่อนเลยคือแทงมาทีแรกเข้าขาถูกไหมฮะนี่อันนี้คือเข้าทางเข้าใช่ไหม
นี่ อ่ะใช่ เนี่ย
อันนี้คือทางเข้าแล้วก็ออกตรงนี้เลยคือทะลุเลยถูกไหม
ใช่
ไม่ใช่จริงๆแล้วเขาว่านั่งอ้วกอย่างนี้ใช่ไหมล้อมเต็มเลยใช่ป่ะผมก็แหวกเข้าไปผมก็เตะหน้าใช่ป่ะ
อ้น เตะหน้าไปที
เตะหน้าปุ๊บผมก็แทงแล้วเขาว่าหงายท้องอย่างนี้ใช่ไหมแต่ขาเขาดันยันอยู่งี้ไงผมก็แทงเขาก็ยกขาขึ้นมาไงยกขาแบบมันก็เลยแบบมันโดนไง
ก็เลยโดนนี่เลยนี่แผลแรกนี่นะนี่นะทะลุเลยนะทะลุเลยนะชึบแล้วก็แทงเข้าไปอีกที่สอง
ซ้ำอีกซ้ำอีก
เข้านี่ชึบแต่แผลนี่คือไม่ทะลุนะคือทะลุแผลแรกนะ
มันเป็นเหล็กแบนไง
รู้แผลเดียวอันนี้มันไม่เยอะ
นี่นะ
เขาก็
คือสู้ไหมเขาสู้ไหม
เขาเมาแล้วแต่เขาเมาจริงตอนนั้นเขาเมา
เมาหมดสภาพเลยเหรอโอ้โห
แล้วก็เอาผ้าห่มพันมั้งฉีกผ้าห่มหน้างานคุมเด็กมันไปฉีกเอาพันเขาเอาไปพบ
ก็แย่มั้งเอาตุ๊ดออกพบออกโรงพยาบาลผมมาเข้าไปในฝ่าย
ผู้ช่วยเหลือตรงนั้นมันอยู่ใกล้
ใช่ใช่
อยู่ตรงบริเวณที่เกิดเหตุอยู่แล้ว
มันอยู่หน้าห้องฝ่ายควบคุมเลย
หน้างานคุม
ถูกไหมฮะ
หน้าห้องงานควบคุมเลย
ตรงอ่างน้ำ
ก็คือว่าเวลาที่มีเรื่องกันเนี่ยคือมันเป็นเวลาที่ไวมาก
ใช่
ชึบชึบแล้วก็
ต่อเนื่อง แยก
แยกกันเลยแต่ต้องบอกว่าผมถามนิดนึงย้อนกลับถามคุณอ้นนิดนึงความคิดเราตอนนั้นคือกะแทงให้ยังไง
ให้ตายเลย ก็มันแทงแล้วนะคนมันแทงเขาแล้วมันก็ต้องเอาอย่างนี้ทุกคนเขาคิดอย่างนี้ทุกคนคือจะแทงเอาแบบเล่นๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันเป็นแผลแบบว่าเหมือนคิดอะคิดไปเองอะคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยว่ะเฮียเขาต้องได้ไม่แน่เลยต้องเขาชอบตีคู่กันตลอดไงต้องได้แน่เลยแต่เราแต่ไม่เคยมีแผลต้องมากระทบกระทั่งกันเลยนะอยู่มาไม่เคยนะมีปากเสียงไม่เคยเลยนะ
นะฮะ ในด้านจับตอนนั้นพออาจารย์ตุ๊ดโดนไปชึบชึบเป็นไงฮะรู้คือตอนนั้นถางยัง
ยังแต่
ก็ยังอยู่
รู้ว่าโดนมันโดนแทงแต่ไม่รู้ว่าเยอะ
รู้ว่าโดนแทงแล้วยังไงฮะใครเอามาพันอะไรให้หรือ
เด็กแถวหน้างานควบคุมแหละ
ครับ
พวกเด็กๆอ่ะมันก็ฉีกผ้าห่มแล้วก็ ขี่คอไปเอาไปพบไปเย็บพอไปถึงพบแล้วเย็บแล้วเดินไม่ได้
อัน เพราะว่าอะไรเดินไม่ได้
มันชามันปวดหรือไงไม่รู้มันก้าวขาไม่ได้อะ
อันนี้ก็โดนแทงเหมือนอ้นมาแก้ก็คือเหมือนจะจบแต่ไม่จบหลังจากนั้นคือรักษาแผลเสร็จปุ๊บจาตุ๊ดนั่งรถเข็นเข้ามาพร้อมกับเหตุการณ์ในวันเดียวกันถูกไหม
ใช่ใช่ ใช่วันเดียวกันแหละ
แล้วเป็นไงกลับมาอีกทีสถานการณ์ในแดนนะตอนนั้นเป็นไงบ้าง
อยู่กันเต็มเรือนนอนเลย
เต็มเลยนอนนี่คือฝั่งใคร
ฝั่งผม
ฝั่งเรา
นะหัวหน้ามันนึกอะเจ้าหน้าที่บอกว่าไอ้ตุ้มเดินไม่ได้มึงนอนนี่แหละเขาเรียกไอ้โสไปหัวหน้าบอกมึงยอมไหมเนี่ยเฮีย
ครับ
ไอ้โสบอกไม่ยอมหรอกเฮีย
โสนี่คือเป็นเพื่อนของเราเป็นนักโทษด้วยกันถูกไหมอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ เด็กสิงห์บุรีแหละ
ครับ
ก็มันก็ไปเรียกเด็กในบ้านมามั้งบอกกูเรียกเข้าเรือนนอนให้หมดเลยผมก็นอนใต้เรือนนอน
ครับ
บอกไอ้เชี่ยไปไม่ได้เฮียเดินไม่ได้อะไรเงี้ยบอกมึงอยู่เฉยตุ๊ดเพื่อนหัวหน้ามันนึกเขาบอกมึงกินยายังอะไรเงี้ยบอกหมอให้ยามาครับบอกมึงอยู่เฉยปิดแดนเลยเขาปิดประตูเรือนนอน
ก็คือว่าปิดประตูเรือนนอนเนี่ยคือให้เรานอนอยู่ข้างใน
ใช่ ใช่
ถูกไหมฮะแล้วหลังจากนั้นคือไม่รู้แล้วว่าเหตุการณ์ข้างนอกเกิดอะไรขึ้น
ใช่แต่รู้แล้วเขาออกไปกันอะ
ออกไปคือจะมีการแก้ให้เราเกิดขึ้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่
เอาล่ะทีนี้ตัดมาที่ฝั่งอ้นปทุมมั่งหลังที่ตุ๊ดอาปาเช่ออกไปโรงพยาบาลนอกแล้วส่งตามไปกับน้องเราเลยอ้นโดนทำโทษไหม
โดน
โดนทำโทษ
ทำโทษ
ตัวเราก็ยังอยู่ในแดนปกติถูกไหม
ใช่ใช่เพราะสิงห์บุรีมันไม่มีขัง
แล้วเราจะรู้ไหมว่าเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยจะมีคนอีกไม่รู้เท่าไหร่จะเดินมาตามเรื่องเรา
รู้
ในการที่เราแทงตุ๊ดไป
รู้ยังไงก็ต้องเหตุการณ์นี้ต้องมาแน่นอนมันก็เหมือนเดิมนะที่เราโดนเราย้อนนะว่านี่คือแผลสุดท้ายนะที่อยู่สิงห์บุรีคือรู้อยู่แล้วไงว่าทำอะไรไม่ได้แล้วอะเราว่าเหมือนเดิมวิ่งวิ่งจริงๆคือว่าวิ่งเลยวิ่งเข้าหน้าแดงเดี๋ยวเพราะมันสู้ไม่ได้มันเยอะมันเยอะจริงมาล้อมล้อมล้อมแล้วคนเอาเหล็ก
ครับ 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 คือตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ตรงไหน
ก็อยู่ที่เดิมเลยอยู่ตรงศาลาที่รอยังไม่ได้ใช่
ศาลาพักใจที่เราอยู่ประจำ
ที่เดิมว่าตรงบ้านจะอยู่ตรงนั้น
มันมีทีมมวยเก่า
ครับ
เป็นเวทีมวยเก่าใช่จะอยู่ตรงนั้นผมจะนอนอยู่อย่างนั้นนะพอเขาเดินมาผมก็รู้แล้วผมว่าให้เพื่อน
คือในสายตาที่เขาเดินมานี่กี่คนประมาณ
เห็นแล้วเขาเดินมาแล้ว โอ้โหชักแถวไปแล้วอะเยอะก็เยอะอยู่อะบ้านเขาเยอะชักแถวเลยเจมส์ก๊อฟก็มีเด็กในบ้านอย่างนี้แหละแต่เด็กในบ้านมันแบบจันตายลุลีแล้วมีพวกละลีคนนึงบอยหูบูบคือเหล็กจะมาไม่ถึงอะยังมาไม่ถึงเขามาไวก่อนเราไม่มีโอกาสได้จับ
แล้วเรากี่คน และไอ้เหล็กตัวนั้นที่เราแทงตุ๊ดไปเนี่ยคือโดนยึดไปแล้วด้วย
เดินยึดไปแล้ว
แล้วกับเรามือเปล่า
ใช่
รออะไรครับ
วิ่งครับไฟลงไฟเลี้ยวพังหมดเลยลื่นตรงอ่างอาบน้ำเพราะมันตรงนั้นมันอาบน้ำไงไฟลงไฟเลี้ยวพังหมดเลยถลอกหมด
ครับ
ลื่นเนี่ยต้องตะกุยวิ่งให้ถึงหน้าฝายคือปลอดภัยแน่นอน
แล้วสุดท้ายมีบาดเจ็บไหม
ไม่มีไม่ทันโดน
แล้วพวกเพื่อนเรา
ไม่ทันไม่โดนแต่ก็มีถลอกวิ่งล้มไงมันลื่นใช่เดอะฟาสแน่นอน
วิ่งฟาส ไม่มีใครโดนอะไรวันนั้นก็ปลอดภัยกันไปวันนั้น
วิ่งใช่
นี่นะอันนี้คือเรื่องเล่าของจุดเกิดเหตุมี EP นี้มาเล่าเพื่ออะไรเพื่อให้น้องๆหลายๆคนที่คอมเมนต์มาถามนะครับว่าคนที่มีเรื่องกันข้างในเนี่ยพอออกมาแล้วเนี่ยเขาจะกลับมาแก้กันไหมเขาจะกลับมาล้างแค้นกันไหมนี่นะ EP นี้ผมตั้งใจทำเลยและตั้งใจที่จะเชิญแขกรับเชิญของเราทั้งสองคนมานะโดยการที่ว่าขอความกรุณาเลยนะมานั่งให้ผมสัมภาษณ์หน่อยให้น้องๆมาดูหน่อยว่ามันจริงๆแล้วมันมีนะฮะว่าคือเรื่องข้างในคือ
ข้างในจริง
เรื่องข้างนอกคือ
ก็เรื่องนอก
ก็คือจบเนี่ย
ตอนเราโตแล้วแต่มาข้างนอก
ใช่
ยังขนาดเรื่องเด็กๆแถวบ้านผมยังห้ามเลย
เพราะผม
บอกสอนนะ
ตอนนั้นนะผมมากินเที่ยวอยู่สิงห์บุรีใช่ไหม
ครับ
แล้วหน้าลายออกมาก็ได้โอกาสคุยกันอ้นยังไงเรื่องจบโหจานจบไปเลยเรื่องในมันจบไปแล้วอยู่ข้างนอกก็ทำมาหากินดีกว่าเที่ยวเจอทักกันดีกว่า
คุยต้องออกมาใหม่แล้ว
ใช่ออกได้ออกใหม่ๆเลย
ออกมาผมก็อยู่สิงห์บุรีเปิดร้าน
อ๋อ
ใช่
ตรงร้านสั่งอยู่พวก
คุยกันก็โทรคุยกันเงี้ยเอา
แต่ก่อนจบผมขอถามอาจารย์ตุ๊ดหน่อยในแง่ของคนโดนนะผมถามในตอนที่เราโดนแล้วเหมือนเรารู้ตัวรู้มีสติแล้วณตอนที่เราอยู่ข้างในณตอนนั้นมีความคิดที่แบบว่าให้อ้นเจอกูที่ไหนต้องโดนกูที่นั่นกูต้องแก้แน่คิดไหม
อ๋อตอนนั้นเคยคิดข้างในอ่ะพอแผลหายก่อนอะไรเงี้ยแบบเดี๋ยวทำไม่ยาเดี๋ยวอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วพออยู่ไปนานไอ้ที่เราก็เริ่มมาปั้นมังกรแล้วเลิกเกเลิกอะไรเสียเวลาชิบหายเลย
คือตอนนั้นคืออ้นก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ไหม
ผมย้ายไปก่อนแล้วนะ
อ๋อถามว่า
ผมย้ายไปเขายังไม่หายเลย
ถ้าอ้นยังไม่ย้ายนะสมมุตินะแล้วอาจารย์ตุ๊ดเนี่ยหายดีแล้วแก้ไหมในตอนนั้น
ก็คงมีเรื่องกันอีก
เพราะว่าถ้าใครดู EP ของตุ๊ดอาปาเช่ต้องบอกว่าเขาตามแก้ตามแค้นตามคือไม่ได้เรื่องของเขาเขาก็ตามแทงตามอะไรตลอดนะแล้วนับภาษาอะไรกับแผลเราเองถูกไหมแต่ทั้งนี้งั้นความคิดเปลี่ยนไปครับกาลเวลาก็ทำให้แผลเนี่ยมันเยียวยาไปแล้วเรามาเจอกันอีกทีตอนที่เราอยู่ข้างนอกแล้ววันที่ปล่อยมาเอาใครปล่อยก่อนอ้นปล่อยก่อน
เลิก
ผมปล่อยก่อน
โอนไปก่อน
แล้วก็ปล่อยตามมาด้วยจารย์ตุ๊ดถูกไหมใครเป็นคนโทรหาใครก่อน
ใช่ครับผม
จันตุ๊ดโทรมา
เพราะ
เอามา
จันตุ๊ดโทรมา
ตกใจไหมจารย์ตุ๊ดโทรมา
ได้มือมาจากห้วยแบดมั้ง
คือเรายังไม่รู้ไงว่าเบอร์ใครถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ห้วย
พอรับมัน
ไม่รู้เ
เก๋
ปุ๊บรู้ว่าตุ๊ดเองเป็นไงฮะตอนนั้น
ขาบอก ผมก็ไม่อะไรนะคือมันไม่ได้มาคิดมาแค้นนะยูมันคือว่ามันแทบจะลืมเลยนะเรื่องแบบว่าพอออกมาข้างนอกมาเจออีกสังคมหนึ่งไงก็ไม่ได้มาคิดถึงเรื่องข้างในคือปล่อยไป
แล้ว
ห้วยโสมันก็เจอบอกเจอกันแล้วบอกคุยยังล่ะ
ครับ
นี่ก็บอกมันถามบอกคุยแล้วมาเที่ยวงานเที่ยวอะไรเงี้ย
ก็ที่ตุ๊ดโทรไปนี่คือความตั้งใจใช่ไหมอยากจะเคลียร์แบบว่าให้มันแบบว่า
ว่าอันเนี้ยว่า ใช่ใช่ใช่
ให้มันจบๆไปในการใช่ไหมฮะ
ผมก็เคลียร์โทรไปเองบอกว่าออกมาเราโตแล้วอย่ามากินดีกว่า
มากินดีกว่าบอกทำมากินจานไม่มีไรจบไปแล้ว
บอกเนี่ยว่าเปิดร้านสักอยู่สิงห์บุรีอะไรเงี้ยห้วยเก๋เปิดร้านให้ห้วยมวยหมูฮะไอแบท
ครับ
ผมบอกว่าอยู่กับชุดนี้อยู่ไงผมก็บอกไม่มีไรจานก็คือ
มันไม่รับผมนะวันผมพ้นโทษ
ทำมาหากินเลยเราว่าเราไม่ยุ่งกันจบแล้วมันจบไปแล้วไงเรื่องมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมานั่งโอ้โห
ครับ แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเคยสัมภาษณ์ EP อ้นปทุมไปที่อ้นเคยคิดว่าเคยคิดไว้ในใจนะคนที่ให้มากระชากพระอ้นในวันนั้นอ่ะอาจจะเป็นตุ๊ด
แต่จริงๆแล้วผมบอกตรงกับผมกับตุ๊ดนะผมว่าหมั่นไส้นะเพราะว่ามีข่าวว่าตุ๊ดจะชอบไปไดเขาแล้วก็ชอบไปฟังเขามาไปโดนกับเป้าหูมาอย่างเงี้ยผมไม่แผลตั้งแต่ผมโดนกระชากสร้อยแต่ผมรู้ว่าต้องเป็นตุ๊ดผมคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้มาตลอดว่าต้องเป็นตุ๊ดหน้าลายที่เป็นคนไดโอเล่มาสร้อยผมตอนนั้น
ใช่ไหมใช่ตุ๊ดไหมเป็นคนที่ให้เด็กไปกระชากพระอ้นมาเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะผมรักเล็กผมจิโกพอ ผมไม่รู้จักอ้นเลยผมก็จิโกพอผมคิดว่าอ้นอ่ะเป็นเพื่อนซีเพื่อนผมด้วยเพื่อนในยันอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็กะออกไปรับใช่ป่ะแต่ผมรู้ว่าสิงห์บุรีเป็นยังไงแต่อ้นมาจากลพบุรีมั้งวันนั้นอ่ะเพราะพวกไอ้อัดมันก็เด็กสิงห์บุรีมั้ยมันอยู่กับโอเล่ไอ้อัดมันอยู่บ้านเดียวกับผมแหละคู่ดีผมตอนที่โดนบ้านสิงห์ปิดอ่ะแต่ผมว่าอยู่เหตุการณ์หน้าเรือนนอนกบหน้าร้านน่าจะอยู่ด้วยอัดนั่นแหละเป็นคน
ครับ
<coughs> บอกมีสร้อยออกมาดูผมก็ได้ยินบอกเอาเลยไหมพี่ใหญ่ผมก็พูดอะไรไม่ได้เพราะผมก็เคยมีแผลกับโอเล่แหละตอนหลังก็มาซีกันผมก็ไม่ยอมเขาขึ้นซอยผมก็ท้าเขาไฟบอกว่าเนี่ยผมรัก รักเนาะตอนแทงผมก็รักได้ผมไม่ทำบอกเขาบอกเออกูได้ใจมาอะไรเงี้ย
นะเป็นคำตอบที่รู้แล้ว
ผมรู้แล้ว
แต่ไม่ใช่ขายเพื่อนนะแบบว่า
ครับ
แต่ผมก็คิดนี่แหละ
มันเรื่องมันจบไปแล้ว
แต่เอาเรื่องคือมันต้องบอกว่า
ผมก็คิดนี่ก็ไม่ใช่ตุ๊ดนะก็ต้องเป็นอัดเพราะอัดบอยคอยมาติดเรื่องตลอด
แต่ที่เรามาพูดกันเนี่ยไม่ได้ว่าให้มีความ
ไม่ นั่น
เครียดแค้นหรือความไม่จบไม่สิ้นจะเกิดขึ้นไม่ใช่นะ
ได้ไม่ต้องคิดไปเอง
ใช่
ให้เข้าใจเพราะว่าเรื่องแผลพวกนี้มันเป็นการละครั้งหนึ่งซึ่งมันเกิดขึ้นไปแล้วนะเราไม่สามารถที่ย้อนกลับไปแก้ไขได้แต่ทีนี้มันรู้มันมาคือพอเรามาพูดกันอีกครั้งเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นเรื่องที่แบบอ๋อเป็นอย่างนั้นนี่เองอย่างนี้นี่เองมันทำให้แบบว่าจากราคาระแคงใจนี่กลายเป็นเคลียร์ใจเกิดขึ้นนะแล้วทุกวันนี้ต้องบอกว่าเขาสองคนก็คุยกันแบบว่าเป็นเพื่อนแบบโดยบริสุทธิ์ใจ 100% นี่นะแล้วก็ต่างคนก็ต่างทำมาหากินแล้วด้วย ตอนณปัจจุบันตอนนี้สองคนนี้ก็ทำมากินโดยสุจริตเลยต้องพูดได้เลยนะโดยสุจริตเลยเอาทางอ้นก่อนรู้สึกว่าอ้นนี่ผลิตภัณฑ์อ้นทำมาเยอะมากที่เรารู้กันเลยใน EP อ้นสุจทนคนปทุมเนี่ยน้ำยาซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่มถูกไหมฮะผลิตภัณฑ์ที่ทำเอง
ครับผม ใช่
โดยที่แบบเป็นแบรนด์ของเองใน
ใช่ครับผม
ณตอนนี้กำลังทำโลโก้อยู่
มีน้ำยาล้างจาน
ครับ
น้ำยาถูพื้น
น้ำยาซักผ้าแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็มีอีกก็คือน้ำยาล้างจานกับ
น้ำจานก็น้ำยาถูพื้น
น้ำยาถูพื้นก็คือครบความเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ความสะอาดแล้วคุณภาพเป็นไงเทียบเท่ากับ
ยี่ห้อดังเลย
ขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ครับผม
โอ้โหนี่นะแต่ราคาล่ะ
ราคาต่ำกว่าแน่นอน
ต่ำกว่าแน่นอนนี่นะอย่างขวดนี้
ครับผม นี่จะเป็นน้ำยาซักผ้านะครับ5 ลิตร350 บาทอันนี้คือว่าไม่รวมค่าส่งนะค่าส่ง70 บาททั่วประเทศ
คือต้องบอกว่าไอ้ค่าลงค่าส่งเนี่ยเขารู้ดีอยู่แล้วเพราะว่าเขาทำอีกหนึ่งอาชีพคือ
พนักงานเคอรี่
พนักงานเคอรี่ด้วยนะครับนี่นะอ้นสุดจะทนนะต้องบอกว่า EP เขานี่สุดจะเกเรแล้วมีอีกนะครับนี่นะอันนี้ก็รู้สึกว่ามาใหม่ใน EP นี่เราไม่ได้เจอกันไม่ได้พูดกันเป็นพวกผลิตภัณฑ์พวกอาหารแห้ง
ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่
มะขามแช่อิ่มอาจารย์ตุ๊ดลองชิมหน่อย
ไหนขนมไหม
เอาอะไรดี
นู่นเนี่ย
ช่วยเพื่อนซีชิมหน่อย
อันนี้เปิดไม่ได้ต้องเปิดอันนี้
เปิดได้
เปิดได้เลยเหรอ
เปิดได้เปิดได้เลยเปิดได้เลยลองชิมดู
เลย อ้าวเขาทำมาให้กิน
ลองชิมดู
อันนี้อะไรฮะอันนี้เป็นมะม่วงไหม
ใช่มะม่วง
ม่วงเส้น
มะม่ว งเต้น
มะม่วงเส้นมะม่วงเส้นมันเส้น
อ๋อ มะม่วงเต้นเป็นไงอาจารย์โต๊ด
คุกน้ำตาล
ได้ไหม
กินได้นี่หว่าหรือว่าทำมาเล่น
ข้างในก็ทำขายนะแล้วก่อน
<laughs> กินได้จริง กินได้จริงกินได้จริงกินได้จริง
คืออันนี้ต้องบอกว่าทั่วไปอ่ะทุกคนอาจจะคือเขามองว่ามีอ่ะมันมีขายโดยทั่วไปแต่ถามว่าอันเนี้ยพี่อ้นรับมาหรือเปล่า
ใช่ ทำเองนะครับอันนี้ทำ
ทำเองเหรอ
ไม่ถึงกับทำอันนี้เองไม่ถึงกับทำของเองเพราะไม่มีเวลาคือว่าจะออกแบรนด์คือว่าเราจะไม่ใส่แบรนด์จะให้ลูกค้าเนี่ยไปใส่แบรนด์ของเขาเองเราขายแล้วเปิดบิลคือว่า40 ปุก1ลังนะครับ950 บาทเฉลี่ยกระปุกละ23 บาท
ไม่แพงนะเนี่ยมีหมดเลยนะอันนี้อะไรอ่ะ
พุทรา
อันนี้พุทราเชื่อมนะเราขออนุญาตเลยนะเพราะว่า
ใช่
อัน
ตัวเรา
ชิมเลยชิมเลย
นี้อะไร
ผมว่าตัวลายสายแดก
นั่นน่าเป็นสับปะรด
สับปะรด
เชอรี่เหรอ
ไม่ใช่
ใช่มันเป็นอะไรเหมือนบ๊วยอะไรสักอย่าง
เหมือนบ๊วยเหมือนเม็ดบ๊วย
น้ำพุทราอร่อยอันนี้แอดมินน่าชอบ
ดูนี้
คือตอนนี้ต้องบอกว่าอาชีพนะทำอะไรที่ง่ายๆให้ได้ตังค์เนี่ยติดต่อที่อ้นมาเนี่ยก็เอาไปเลยแล้วก็ติดแบรนด์ของคุณเองก็ได้
ปิดได้ไหม ปิดได้ไหม ใช่ติดแบรนด์ของคุณเอง
เนี่ย
นะให้เครดิตคุณเลย
เลย ใช่ให้คุณให้
อันยาอะไร
นะครับในราคาต้นทุน
ดีเลย
ยาสวย
ด้วยแล้วอันนี้อะไรผมงงอยู่
อันนี้จะเป็นพวกแบบเป็นบิลีนะครับอันนี้เป็นแบรนด์ของเพื่อนเพื่อนเปิดแบรนด์เองยาพวกดีท็อกยาลดอ้วนนะครับสกัดจากธรรมชาติ
ยาสวย
100% ไม่มีผลข้างเคียงนะไม่ต้องลดอาหารครับผม
ไม่มีผลข้างเคียงนะ
ไม่มีผลเคียงมีอย.มีอย.
โยโย่โยโย่อะไรที่เขาเกิดขึ้นไม่มีนะอ๋อมีอย.
ไม่มี ครับผมมีอย. รองรับใช่มีอย.
ด้วย อย.นี่อะไรยุทธยา
อร่อย
หยอกหยอกบีลิสเอสนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ
ใช่ ครับผม เป็นพวกดีท็อกอะไรเงี้ย
ผู้หญิงผู้ชายกินได้หมด
กินได้หมดครับ
เดี๋ยวผมก็ต้องเอาไว้แล้วเนี่ยผมเริ่มอ้วนเนี่ยอันนี้คือผลิตภัณฑ์ของอ้นสุจทนคนปทุมแล้วถ้าเนี่ยคนดูก็ดูแล้วอยากจะติดต่อต้องการที่จะเอาจะใช้หรือเอาไปต่อยอดติดต่อได้ที่
ครับผม ที่เฟซอ้นสุจทนคนปทุมครับผมหรือนั่นครับหรือใน TikTok ครับผม
นี่นะปักไว้เลย หรือว่าทักไป TikTok ก็ได้
ได้ครับผม
ก็คือชื่อเดียวกันเลย
ใช่
อ้นสุจทนคนปทุมแล้วมาดูของฝั่งตุ๊ดอาปาเช่บ้างตอนนี้อัปเดตหน่อยอาชีพการงานทำอะไรบ้างตอนนี้นะตอนนี้
ขายปูไข่ฮะปูเนื้อแล้วก็กุ้งแล้วก็ปูไข่ดอง
โอ้โหอาหารทะเลเป็นแบรนด์เราเองของเราเองเลยไหม
ไปเอาผมได้เลยครับมันไม่เป็นแบรนด์ <laughs> ขายไม่ได้
ก็คือว่าเป็นที่ขายส่งแหละถูกไหมฮะอะไรราคาถูก
ใช่ครับ ในราคาถูก
ส่งทุกทั่วประเทศ
ทุกจังหวัดเลยครับ
แล้วมีอะไรไหม
ไม่มีครับ
กัญชาท่อมอะไรไม่ปลูกอ่ะ
อ๋อ อะไรหลังไมค์
ล่าสุดผมสั่งปูไข่มาโลเท่าไหร่เอง
โล500ครับ
โล500ถูกมากนะปูไข่ตัวใหญ่ด้วยนะผมกินแบบจุใจเลยนะครับนะอย่าลืมนะติดต่อได้นะใคร FC พี่ตุ๊ดอาปาเช่ก็ถ้านึกถึงอาหารทะเลนึกถึงตุ๊ดอาปาเช่ไว้มั่งก็ได้นะแล้วก็โทรไปติดต่อที่
088-658-6245 ครับหรือก็เฟซ ตุ๊ดอาปาเช่
นี่นะเบอร์นี้เลย
เดี๋ยวขอฝากนิดนะครับสำหรับไอ้บีลีนะครับใครจะเป็นตัวแทนเนี่ยทักเข้ามาเลยนะสมัครรับตัวแทนด้วยตัวแทนจำหน่ายตามจังหวัดครับผม
โอ้โห นี่นะไม่น่าเชื่อนะอ้นเนี่ยถ้าใครไปดู EP เหรอเนี่ยไม่น่าจะมีความคิดในความเป็นพ่อค้าอาชีพหรือมาทำอะไรอย่างนี้เลยนะเอาจริงนะโอ้โหแค่รอดชีวิตมานั่งเล่านี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วสำหรับอ้น นะครับนะสุดยอดนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าชื่นชมในตัวเพื่อนผมด้วยนะครับทั้งสองคนเลย ผมขอหยิบยก EP นี้นะครับอันนี้มันเป็นเหมือนเรื่องดีๆนะขอเป็นวิทยาทานให้กับน้องๆเลยกันแต่เรื่องที่เล่าในเรื่องนี่คือเป็นเรื่องที่อุทาหรณ์นะไม่ควรที่จะทำตามนะครับคุยกันเจรจากันพูดคุยกัน
เสียเวลา
นะครับนะจะได้ไม่ต้องเข้าไปข้างในด้วยทั้งนี้นะต้องขอขอบคุณนะตุ๊ดอาปาเช่ด้วยนะครับเพื่อนนะแล้วก็ขอบคุณอ้นสุทนคนปทุมที่
นะครับ ครับ นี่เม็ดนี่เท่าใหญ่นะเล่นได้นะ
ได้ได้
นั่นไงเอาอีกแล้วไงนี่ไง
ได้ได้ได้
เอาแล้วไงจะมาชวนเล่นด่วนอีกแล้วไง ต้องขอขอบคุณนะที่สละเวลานะครับมานั่งเล่านะครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับน้องๆได้ฟังนะอ่ะนะหมดทุกๆคำตอบนะคือทุกสิ่งทุกอย่างคือเหมือนเราตอบไปหมดแล้วนะครับว่าตอนนี้ขอจับมือให้น้องๆทุกคนได้เห็นนะว่าเพื่อนจากศัตรูกลายเป็นเพื่อนรักจริงไหมจับมือให้ดูหน่อยฮะ
นี่สองมือเลย
นี่นะก่อนเลยนะก่อนที่ก่อนด้วยโห
ไอ้เรื่องเร็วๆก็เอามันทิ้งไป ให้ชีวิตพวกเรานั้นเป็นบทเรียนที่โรงเรียนไม่มีสอนชีวิตไม่เหมือนละครที่ ตอนจบสวยงามอยากขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามจะพยายาม ทำเพื่อความสุขของทุกคน ต่อไป
รอดนะนี่นะเป็นตัวอย่างที่ดี
เอาชีวิตออกมารอดมันได้ถือว่าเก่งแล้ว
โชคดีนะโชคดีนะไม่ได้เก่งอะมันโชคดี
โชคดีบางคนนี่พิการ บางคนนี่บ้าพิการตาย
ใช่ คน
เราออกมา32ครบแล้วเราอ่ะใช้เวลาช้าคนข้างนอกมากถ้ามากับนิสัยเดิมๆชีวิตเราก็จะไม่ไปไหนเลยไม่ตายข้างถนนก็เหมือนหมาละแล้ว
ใช่
นี่นะ
ลูกเมียครอบครัวเราอยู่ไง
เพราะบางคนออกเข้าไปดีๆนะออกไปแบบโดนเดินทงแทงนี่เดินแบบเสียศูนย์นะเสียศูนย์นะโดนเสียศูนย์
โดนตีก็เสียของ โดนตีขาหักอีกแขนหัก
ว่าเราโชคดีอ่ะ
เพื่อนผมไอ้เก๋อะโดนตีแขนหักเลย
จะบอกก่อนว่าเราไม่ได้เก่งนะเราโชคดีเราโชคดีจริง
เราโชคดีที่ได้ออกมา
นี่ ผมขอถามว่าคือพวกพี่เท่เหรอในการที่มาเล่ามาพูดมา
ๆโชคดี
ไม่ใช่มันเป็นอุทาหรณ์นะครับไม่อยากให้ใครมาลอกเลียนแบบหรือทำตามเคยว่าใช้ชีวิตผิดพลาดไปเคยคิดผิดไปเคยทำอะไรผิดไปถ้าผมย้อนกลับไปได้อะผมไม่กลับไปทำอย่างนั้นหรอก
อะไรกัน
คือไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะโชคดีเหมือนพวกผมเนี่ยว่าออกมาครบทุกอย่างโชคดีอะคือว่าเหมือนโชคดีจริงๆนะครับไม่คนอื่นอีกหลายๆคนที่เขาไม่โชคดีอย่างผมเนี่ยที่ผมเจอที่ผ่านมานะครับแล้วเราก็แบบถือว่าเราโชคดีโชคดีคนอื่นเยอะเยอะเยอะมากๆนะครับ
ใช่ ใช่
ครับ
รอดออกมาครบ32
ผมก็อย่าลืมนะติดตามผลงานของเขาทั้งสองคนด้วยนะก็มีทั้ง TikTok Facebook
ใช่ครับ
นะแล้วก็จะมี YouTube
ล่าสุดจะทำ YouTube จะทำช่อง YouTube นะครับฝากติดตามนะครับจะมาเร็วๆนี้
นี่นะ นะผมติดตามด้วยแล้วตุ๊ดตอนนี้มีช่องทาง
ก็ทำ Facebook กับ TikTok YouTube ไม่ค่อยได้ลงทำไว้แล้วล่ะ
ก็อย่าลืมนะใครรักกันชอบกันนะก็ลองช่วยติดตามช่วยกันส่งเสริมนะสำหรับ EP นี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ EP นี้ผม3คนตุ๊ดอาปาเช่โค้กซีโร่อ้นปทุมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมครับ
สวัสดีครับ